I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ย้ำมาดูใกล้ๆไหมโบเบนไม่กันนะครับยกซาร่าเป็นแรงบันดาลใจในการเล่นฟุตบอล แรงบันดาลใจ จาร์ลอตโบเว่นนะครับแนวรุกของเวสต์แฮมยูไนเต็ดไม่มีกักเชิดชูโมเมดซาร่าว่าเป็นนักเตะที่ตนเฝ้าจับตาดูและพยายามเรียนรู้เพื่อพัฒนาฝีเท้าพร้อมยกให้บังโมก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกไปแล้ว จาร์ลอตโบเว่นนะครับปีกฟอร์มร้อนแรงของเวสต์แฮมยูไนเต็ดยกย่องโมเมดซาร่าแนวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นแรงบันดาลใจและเป็นตัวอย่างที่ perfect ในการพัฒนาฟอร์มการเล่น โดยดาวเตะในวัย 25 ปีนะครับทำงานอย่างโดดเด่นกับทัพเดอะแฮมเมอร์ทั้งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ FA คัพและยูฟ่ายูโรปาลีกซึ่งทีมได้ผ่านเข้าไปเล่นรอบแบ่งกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยม โบเว่นซึ่งตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดงแสดงความสนใจอยากได้ตัวไปเสริมทัพซึ่งยอมรับว่าเขา ยอมรับว่าบังโมเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลต่อฟอร์มการเล่นของเขาอย่างมากผมคิดว่าโมซาลาห์เป็นตัวอย่างที่ perfect เขาทั้งยิงประตูและแอสซิสต์เขามีส่วนสำคัญในเกมและยังเล่นได้คงเส้นคงวาในทุกๆซีซั่นนับตั้งแต่ที่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลแน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่ผมเฝ้าจับตาดูและผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกในเวลานี้ในฐานะนักเตะคุณก็อยากดูคนที่ลงเล่นในตำแหน่งเดียวกันกับคุณและเรียนรู้จากพวกเขาอยู่เสมอโบเว่นกล่าวทิ้งท้าย แดงเดือดฝังลึกปูเจลาดทำแข้งแมนยูอำลาวิลล่าแค่เคยอยู่หง แดงเดือดส่งผลกระทบต่อชีวิต เอเย่นของอาเซลตวนเซเบ้นะครับตระกันหลังทีมแมนเชสเตอร์ออกลงแฉ ว่าสตีเวนเจอราร์ดกุนซือทีมอาร์เซนอลไม่คิดเรียกใช้บริการดาวเตะผิวสีเนื่องจากเขาเคยค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมาก่อนจึงส่งผลให้ดาวเตะปีศาจแดงตัดสินใจยกเลิกสัญญายืมตัวกลางเทอม สตีวีเจนครับอดีตกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลที่บุกไปเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นหนแรกในฐานะผู้จัดการทีมในค่ำคืนวันจันทร์ที่ 10 มกราคมนี้เนื่องจากสิงห์ผงาดมีคิวบู๊กับแมนเชสเตอร์ในเกมเอฟเอคัพรอบที่ 3 และเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษในนัดสุดสัปดาห์นี้และในฐานะที่เป็นอดีตมิดฟิลด์ฮาร์ดแมนเป็นลูกหม้อของถิ่นแอนฟิลด์ เดมิตี้ตวนเซเบ้พี่ชายซึ่งเป็นเอเย่นส่วนตัวของอักเซลตวนเซเบ้ได้ตั้งข้อสังเกตว่าเจอราร์ดซึ่งย้ายมาคุมทีมแทนดีนสมิธไม่ต้องการส่งน้องชายของเขาซึ่งถูกยืมตัวจากปีศาจแดงเป็นหนที่ 3 ลงสนาม จนทำให้เขาตัดสินใจขอยกเลิกสัญญายืมตัว 1 ซีซั่น ถึงกระนั้นนะครับล่าสุดพ่อแข้งในวัย 24 ปี ซึ่งได้ลงเล่นให้กับแอสตันวิลล่าแค่ 8 นาที หลังจากที่เจอราร์ดเข้ามากุมบังเหียนย้ายไปร่วมทีมนาโปลีแบบยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาร์เซนอลตื่นเต้นกับเส้นทางเดินใหม่ที่จะได้ลงเล่นในต่างแดนกับสโมสรที่มีประวัติศาสตร์มากมายดิมิทรีพี่ชายเอ่ยเมื่อวันที่ 10 มกราคม อาร์เซนอลไม่คิดที่จะย้ายจนกระทั่งมันชัดเจนว่าเขาไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกของผู้จัดการทีมและข้อเสนอของนาโปลีก็เย้ายวน อาร์เซนอลเป็นที่รักของแฟนบอลวิลล่าและเขาก็พาทีมเลื่อนชั้นจากเดอะแชมเปี้ยนชิพมาสู่พรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ดีการมาของสตีเวนเจอราร์ดที่วิลล่าพาร์คมันดูคล้ายกับว่าความเป็นอริกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลจะมีผลต่อชีวิตเขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าอาร์เซนอลพร้อมอยู่กับวิลล่าต่อเขารักแฟนๆและเมืองเบอร์มิงแฮมแต่เขาต้องคำนึงถึงอาชีพสุดท้ายแล้วดิมิทรียืนยันว่าการย้ายไปร่วมทีมนาโปลีน้องชายของเขาเป็นเรื่องที่ต้องใช้สมองคิดนานเลยทีเดียว การย้ายทีมง่ายมากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนับสนุนเป็นอย่างดีเพื่อประโยชน์ต่ออาร์เซนอลตวนเซเบ้และนาโปลีเองก็ทำทุกอย่างเพื่อให้บรรลุในสัญญา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดต่อมาหาผมโดยตรงเพื่อบอกว่ามีนาโปลีให้ความสนใจหลังจากเราพบกันหลายครั้งทุกอย่างก็ลงเอยโดยนาโปลีเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด สื่อโปรตุเกสตีข่าวลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อวัดใจจำนวน 58 ล้านปอนด์ให้กับทางปอร์โต้พิจารณาโดยปล่อยลุยส์ ดิอาซออกจากทีม มีรายงานล่าสุดอย่างไม่เป็นทางการจากสื่อของโปรตุเกสระบุว่าสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมการเล่ล่าตัวลุยส์ ดิอาซตากองหน้าทีมชาติโคลอมเบียเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลยหลังจากที่ดูเหมือนว่านักเตะรายนี้เป็นความสนใจที่จะอยากย้ายมาค้าแข้งในศึกพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะกับทีมลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่และอาจจะทำให้ลุยส์ ดิอาซไม่กล้าที่จะปฏิเสธโอกาสที่ดีในการย้ายทีมในครั้งนี้ไปได้ โดยตามรายงานจากเอโบลานะครับซึ่งเป็นสื่อในประเทศโปรตุเกสระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่กำลังให้ความสนใจในตัวของลุยส์ ดิอาซเป็นอย่างมากและเต็มใจที่จะจ่ายเงินก้อนโตให้กับทาง FC ปอร์โตเพื่อคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีม โดยตามรายงานยังระบุต่อไปว่า FC ปอร์โตก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมในมูลค่าค่าฉีกสัญญานะครับจำนวน 67 ล้านปอนด์เท่านั้นและไม่ยินดีที่จะพิจารณาข้อเสนอในจำนวนเงินที่น้อยกว่าที่ระบุเอาไว้ในสัญญาของลุยส์ ดิอาซอย่างแน่นอนโดยทางลิเวอร์พูลนะครับพร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวน 58 ล้านปอนด์เพื่อเซ็นสัญญากับปีกทีมชาติโคลัมเบียรายนี้และดูเหมือนว่าข้อเสนอดังกล่าวจะเป็นข้อเสนอวัดใจว่าทางปอร์โตจะเอาอย่างไรกับดีลนี้ เพราะหากรอให้ถึงช่วงหลังจบฤดูกาลค่าตัวของลุยส์ ดิอาซอาจจะลดลงมาเหลือแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งนั่นก็ทำให้ทางปอร์โตมองว่าค่าตัวจำนวน 50 ล้านปอนด์นั้นอาจจะเป็นข้อเสนอที่พวกเขายอมรับได้ โดยทางด้านซาร์จิโอ คอนเซซาวผู้จัดการทีม FC ปอร์โตก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าตัวคนคนนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าลุยส์ ดิอาซจะอยู่ค้าแข้งกับทีมปอร์โตไปอย่างน้อยจนถึงช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เพื่อพาทีมไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้โดยเฉพาะถ้วยฟุตบอลลีกในประเทศที่ตอนนี้ปอร์โตมีโอกาสที่ดีที่จะคว้าแชมป์ลีกได้ในฤดูกาลนี้นะครับและจากที่ตอนนี้ปอร์โตกำลังขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและมีแต้มนำหน้าสปอร์ติ้งลิสบอนทีมอันดับที่2อยู่3คะแนนทางด้านลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่ามีความเป็นไปได้น้อยมากที่ลิเวอร์พูลจะยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลถึง58ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซเพราะมองว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงจนเกินไปอีกทั้งลิเวอร์พูลก็มีเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงเดือนมกราคมเพียงแค่2เกมเท่านั้นก่อนที่จะได้โมซาลาห์และซาโดมาเน่กลับคืนสู่ทีมหลังจากไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าไม่มีความคุ้มค่าอะไรเลยที่จะคว้าตัวลุยส์ ดิอาซเข้าสู่ทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้และลิเวอร์พูลอาจจะให้ความจริงจังในดีลนี้ในช่วงตลาดซัมเมอร์มากกว่าเพราะนักเตะรายนี้จะมีราคาที่ถูกลงเป็นอย่างมาก นักวิจารณ์เชื่อสถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์กำลังเข้าสู่ช่วงอันตรายและเสี่ยงมากที่จะถูกเปแอสเชคว้าตัวไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เควิน แคมเบลนะครับอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญเสียโมซาลาห์ออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้หลังจากที่จนถึงตอนนี้สถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ระหว่างโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลนั้นยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยและเชื่อได้ว่านี่คือสถานการณ์ที่ยืดยาวจนเกินไปแล้วเมื่อเปรียบเทียบกับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะตัวหลักของคนอื่นๆดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่โมซาลาห์อาจจะเล็งการย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้เมื่อสัญญาของซาลาห์นั้นเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้าย โดยเควิน แคมเบลนะครับเชื่อว่าหากโมซาลาห์ยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมลิเวอร์พูลในเร็วๆนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงจะยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวกองหน้าชาวอียิปต์รายนี้ไปร่วมทีมและไม่แน่ว่าอาจจะมีการเจรจาเบื้องหลังกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยและระหว่างเปเชกับตัวแทนของโมซาลาห์ดังนั้นจึงทำให้สถานการณ์การต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์นั้นยังไม่มีความคืบหน้า ผมเชื่อมาตลอดนะครับว่าเปเชกำลังเล็งเป้าหมายการเสริมทัพกองหน้ารายใหม่ของพวกเขาที่โมซาลาห์นั่นเพราะเป็นที่รู้กันดีว่าพวกเขากำลังจะเสียคิลิยัน เอ็มบัปเป้สตาร์กองหน้าอันดับที่1ของทีมที่กำลังเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ซึ่งนั่นทำให้ทางเปเชจำเป็นจะต้องหากองหน้ารายใหม่เข้ามา standby การจากไปของเอ็มบัปเป้ ซึ่งชื่อของโมซาลาห์ก็มีความเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงและการที่โมซาลาห์จะเรียกร้องค่าเหนื่อยจำนวน 500,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาเลยสำหรับทีมที่ร่ำรวยอย่างเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างแน่นอนดังนั้นสิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์นี้ได้นั่นก็คือต้องเร่งรีบต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ให้เร็วที่สุด โดยผมมีความสงสัยจนถึงทุกวันนี้ว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงต่อสัญญาฉบับใหม่กับอลิสันเบเกอร์ แอนดี้โรเบอร์สัน เวอร์กิลฟานไดส์ ฟามิโย จอร์แดนแฮนเดอร์สัน และเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้อย่างง่ายดายเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่มันตรงกันข้ามกับกองหน้า3ประสานอย่างโมซาลาห์ ซาดิโอมาเน่ และโรเบโต เฟอร์มิโน ที่ทั้ง3คนต่างก็อยู่ในช่วงสัญญาปีสุดท้าย และจะหมดลงเมื่อสิ้นสุดเดือนมิถุนายนในปี 2023 แต่กลับยังไม่ได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเลย ดังนั้นผมจึงเชื่อมั่นว่าจะต้องมีกองหน้า3ประสานบางคนย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน และโมซาลาห์อาจจะเป็นหนึ่งในนั้น เควินแคมเบลกล่าวทิ้งท้าย ก็ขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ รีบต่อไวๆหน่อยนะครับ โอ้ยเสียวพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 11 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ